โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกม PUBG Mobile นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคีมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นเติม อาร์ พี หรือว่าเติมเกมราคาถูกแล้วได้ ยู ซี เยอะๆมากมายให้เลือกสรรได้เลยนะครับผมทาง Richman Shop เนี่ยมีช่องทางการติดต่อทั้งสองทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า LINE นะครับผมใครสนใจที่จะเติม ยู ซี ก็ติดต่อได้ทั้งสองทางเลยนะครับ เหมือนจะยัดเลยนะครับเนี่ย เราถึงก่อนเหรอ เริ่ม เริ่ม เริ่มมา ต้องเล่นแบบสงบนิ่งครับ <laughs> ต้องเล่นแบบสงบนิ่งถึงจะอยู่รอด ไม่โดนยิงสักเม็ดเลยเนี่ย ถือว่าสไตล์แบบเทคนิคการหลบกระสุนที่เราฝึกฝนมาก็ถือว่าโอเคเนี่ย กระสุนไม่โดนสักเม็ดเลย <laughs> เอาเรื่องจัด ถึงเวลาต้องฟาร์ม หมดแล้วมั้งตีเดียว เฮ้ย คูณสี่ นี่ไงอยู่ข้างหน้า โถ่เอ้ย ช้า ช้าไป จังหวะเสีย อันนี้บอทเหรอ รอเขาดันนะทุกคน เราจะไม่ดันไปนะ รอเขาดันมาดีกว่า สไนมาเปี้ยง หมวกสองด้วยดิ ปั๊มน้ำก่อน มาดีดันมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน ตุ่ม เฮ้ยทำไมปลาเลยอะเอาวะ มีคนจะเล่นลิ้นอะจะเล่นลิ้นเหรอ จะเล่นลิ้นเหรอ จะเล่นลิ้นเหรอ ชุดนี้เนียนเหรอ <laughs> เนียนสุดแล้ว เวลาเป็นงูนี่ไม่มีใครเห็นหรอก บอกเลย เนียนมาก เนียนฝุดๆ แบบหยุดไม่อยู่ เออ สอนเทคนิคฆ่าเมียหน่อยครับ <laughs> เอาหมอนกดเลยเวลาหลับ <laughs> เวลาหลับสนิทก็หมอนกดไปเลย <laughs> โหดร้ายจัด โอเคเดี๋ยวเล่นข่าวนี้แหละ นอนเนียนๆไปก่อน โคตรเนียนบอกเลย เฮ้ย airdrop อยู่นู่น ได้อยู่นะ เจอคนละ เรียบร้อย เข้ามายังไงอ่ะ เนียนมาก <laughs> เนียนฟุดๆ น็อกอยู่นะครับ เพื่อนเขายังไม่มาดึงนะ มาแล้วมาแล้ว โห flare สองลูกเลยเหรอ โดนเลย น็อกอยู่เลย น็อกอยู่เลยอ่ะ กลับที่เดิม มีคนยิง flare สองลูกเลยนะ รอเพื่อนเขาอยู่คนหนึ่งนะ มาดึงแล้วเปล่า เดี๋ยววิ่งกลับที่เดิมดีกว่า โอ้โห มาดึงไม่น่า เพื่อนจะรักหรือเปล่า ชุดพราง พ่อหนุ่มชุดพราง พ่อหนุ่มชุดพราง <laughs> พ่อหนุ่มชุดพรางเพื่อนไม่รักอ่ะ เพื่อนไม่มาช่วยเลย เมื่อกี้เห็นคนอยู่ข้างหน้า แล้วก็เขาก็หายไปเลย มีคนอยู่ข้างหน้าครับ อืม ชุดพี่เนียนเนียนบอกเลย เนียนไหม คิดว่าก็เนียนเอาเรื่องอยู่นะ เอาวงบีบหนี สิบห้าวิเองอะ โดนระเบิดไปแล้ว นอนด้วย จริงเนาะฝนตกงี้นอนคนเดียวไม่ไม่โอเคอะ ต้องหาคนมานอนกอด <laughs> จะลงดื้อๆอย่างนี้เลยนะคิมอะ จริงๆบ้านขวา เฮ้ย ข้างหลังยังมีคนอีกเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Oh yeah.
ไม่น็อกได้ไงครับเนี่ย เอ้า ตายวง อืม เดี๋ยวนะไม่โดนได้ไงอ่ะ ยิงไม่โดนเฉยเลย อ๋อบนป้อมมีนะ ฉีกขวาขึ้นไปโดนแน่เลย ตายซะ โอ้โดนลัดคิวหมดเลย ฟ้าร้องอ่ะ งั้นก็เหลือคนเดียวดิงั้นอ่ะ โอ้ยเห็นแล้ว วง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 อยู่ข้างหน้าเลย จะฉีกไปขวา บนป้อมมีไหม <laughs> กะจะเอา เอ ดับเบิลยู ปิด <laughs> แต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้กินไก่ <laughs> สรุปถือ เอ ดับเบิลยู มาก็ไม่ได้ยิงเลยนะ จริงๆ น่าจะมีช็อตยิงได้เยอะอยู่ แต่ว่าโดน last shot ไปอย่างเยอะเลย สองสามคนได้อะ จริงๆ น่าจะยี่สิบคิวได้นะ